เฮ้ย เอดูโร่ว่ะ ดิดไบว่ะ ว้า หล่อหล่อมาก ชมทุกท่านนะครับอยู่นี้อยู่กับ vlog รถซื้อแกงนะครับวันนี้ไปส่งของให้ลูกค้าอีกนะอีกตามเคยนะครับมีสายแปลงนะครับสายแปลงหูฟังเข้าคอมนะครับ2ออเดอร์แล้วก็อีก1ออเดอร์เป็น หูฟังแบรนด์ฟองนะครับรุ่น X6 นะฮะแบรนด์ฟองรุ่น X6 เนาะก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับประมาณนี้เลยมีจำกัดนะครับจำนวนจำกัดนะครับบอกว่าสวยงามมากแล้วก็เสียงดีมากนะครับผม test แล้วก็ลองให้ลูกค้าเรียบร้อยโอ้ แบบใส่แล้วไม่อยากถอดเลยนะครับโอเค วันนี้เราเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันก่อนโอ้ขณะนี้แล้วก็ บ่ายโมง50 นาทีแล้ววันนี้ออกสายนิดนึงครับน้ำมันน่าจะในถังน่าจะมีอยู่นะ เดี๋ยวขอดูน้ำมันในถังก่อนเดี๋ยว ขี่ไปไม่ถึง โอเคมีอยู่วิ่งได้ประมาณ หลายโลอยู่นะครับ แต่ก็จะไปเติมแถวนี้แหละแถวบ้านนี้แหละ อึ๊บ เดี๋ยวสตาร์ทก่อน สตาร์ทยากเหมือนเดิมแน่ๆ โอ้ย2ทีติด โอเค ไป ไกลไกล ที่ล้อหลังมัน เหมือนยางหน้าจะอ่อนนิดนึงนะหรือเปล่า เหมือนจะไว <laughs> โอ้ใจเย็นใจเย็น อุ้ยเกือบเหยียบนก <laughs> นกบินตัดหน้าเกือบเหยียบนกแล้วโอ้โห ไอเหยียบนกนี่คือแบบน่าจะมาด้วยความเร็วสูง แต่รถผมมันไม่เร็วครับ แค่เกือบเร็วเกือบเร็ว เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อน เอียด โอเคเดี๋ยวเติมน้ำมันสักครู่นะคุณผู้ชม อุ๊ยขูด ไปต่อครับ 13 นาฬิกาอุ้ย5 นาทีเนี่ย อีก5 นาทีบ่าย 2รู้สึกว่าผมสายลงทุกวัน <laughs> ปกตินี่จะเป็นบ่ายโมงตรงนะที่ผมออกบ้าน ปัจจุบันนี่บ่ายครึ่งบ่ายกว่า แซงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อน โอ้รถมาว่ะ ขอแซงหน่อยแล้วกัน ไม่คล่อมเส้นเหลืองเลยเหรอพี่ <laughs> ขอโทษครับพอดีรีบครับผมต้องแซง มันสายแล้ววันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีน้องหมาด้วยเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> กลัวมันไม่ย้อน <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนนะผมประสบการณ์มันสอน <laughs> ประสบการณ์เอ้ยไม่ใช่อดีตมันคือบทเรียนครับผม อดีตคือบทเรียนนะคุณผู้ชม <laughs> แซงดีไหมเนี่ย เอาไม่แซงหรอก เกาะท้ายไปแล้วกัน ใกล้จะถึงไปรษณีย์แล้วข้างหน้านี่เองครับ เลยไปเทศบาลไปอีกนิดเดียว ความเร็วตอนนี้น่าจะ50ประมาณนี้น่าจะ50 40 50เนี่ย เดานะ แต่เมื่อกี้ที่เปิดเยอะๆน่าจะประมาณ70 <laughs> ในกล้องมันอาจจะดูไวนะครับแต่ในหมวกกันน็อกมันดูแบบไม่ไวนะคุณผู้ชมแบบมันดูแบบช้ามากเลยอะ โอเคถึงแล้ว อุ้ยวันนี้ไม่มีคนโอ้ไววันนี้ไว โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะคุณผู้ชมผมไปส่งของ แป๊บนึงนะ คุณผู้ชมได้บิลมาเรียบร้อยครับเดี๋ยว เก็บบิลก่อนเก็บบิลก่อน นี่ที่เก็บบิลของเรา ชึบ พับครึ่งก็ได้อันนี้ ยับนิดหน่อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปสแกน โอเคเอากระเป๋า ยัดเข้าไป เรียบร้อย ติดไหม โอ้ติดง่ายเครื่องร้อน แสดงว่าเมื่อกี้ผมซัดเยอะเนี่ย เครื่องร้อน เครื่องร้อนเครื่องร้อน โอเคไม่มี เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ จะแจ้งบิลให้ลูกค้านะครับสำหรับShopee แล้วก็เฟซ แฟนเพจนะครับ Facebook นะฮะ ขอขอบคุณครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่สนับสนุนนะครับ เดี๋ยวลิงก์นะครับหูฟังตัวใหม่นี่เดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างนะครับมีจำนวนจำกัดบอก ได้เลยว่าจำนวนจำกัดนะครับผม ลองเทสแล้วเสียงแบบถูกใจผมมากนะฮะแบบถูกใจมากเลย ขณะนี้ก็บ่ายสองเก้านาที 9 นาทีนะครับ ผมเอ้ยวันนี้ทำไมแบบ ผมออกบ้านบ่ายโมงเท่าไหร่อะบ่ายโมง 50บอก ใช้ประมาณ เกือบ20 นาทีอะ10 นาทีหรือเปล่า10 กว่านาทีนั่นแหละประมาณนี้ ปกติก็ถ้าไม่แวะเติมน้ำมันก็ไวกว่านี้นะแบบแป๊บเดียวแป๊บเดียวถึงอะไรประมาณนี้นะฮะ วันนี้ไม่ค่อยมีรถเลย แต่เมื่อกี้มีอยู่เยอะเหมือนกัน ขากลับไม่ค่อยมีเลยนะ วันนี้อาการรถสาย น่าจะเป็นที่โช้คหลังด้วยนะครับรถผมเนี่ย เยอะเลยนะครับถ้าจะทำนี่ หมดเยอะเหมือนกัน ทั้งโช้คทั้งอะไรเยอะแยะ อุ้ยคุณตา โอ้คุณตาปั่นจักรยาน เฮ้ย เห็นเหมือนน้ำมันหรือเปล่า คุณตาซื้อจักรยานเอ้ยซื้อ <laughs> ปั่นจักรยานซื้อน้ำมันเหรอโอ้โห สุดยอดมากเลยอะ แล้วแกน่าจะปั่นมาจากไหนไม่รู้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็คุ้นหน้าอยู่น่าจะ คนในอำเภอนี่แหละแต่ไม่รู้บ้านไหนจำคุณตาไหม <laughs> มันเคยเห็นนะ โอ้อากาศอย่างนี้ออกมาปั่นจักรยานนี่ผมคนหนึ่งที่ไม่ไหว <laughs> ผมน่าจะเป็นลม <laughs> คุณตาแข็งแรงมากเลยครับออกมาปั่นจักรยานเวลานี้โอ้โห สุดยอดมาก ผมยกนิ้วให้แล้วผม very good ตอนบ่ายสองด้วยนะบ่ายสอง <laughs> และอากาศนี่ไม่ได้เย็นเลยนะตอนนี้ภาคเหนือก็จริงนะครับผมอยู่ภาคเหนือก็จริงแต่อากาศนี่ไม่ได้เย็นเลย <laughs> อุณหภูมิไม่ต่างจากกรุงเทพ
อุณหภูมิ 33 องศาและมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่ในตำบลหนองแดง ความชื้นในขณะนี้ทำให้รู้สึกเหมือนอุณหภูมิ 39 องศา
บอกได้เลยว่าที่นี่ร้อนคือร้อนมากนะครับ ร้อนแบบ แต่มันยังมีต้นไม้เนาะมีต้นไม้มีอะไรให้สูดออกซิเจนนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็สูดไม่ได้เพราะว่าใส่แมสอยู่ <laughs> ต้องไปสูดในป่านะครับต้องไปที่สวนเนาะ ไปที่สวนครับไปสูดอากาศอะไรประมาณเนี้ย ฟีลลิ่ง ไปที่คนน้อยๆไม่มีคนครับ สูดอากาศ สูดได้ ก็ถ้าไมค์มันจี่ก็ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมบางครั้งไมค์มันจี่ครับผมแบบ ไม่รู้จะแก้ยังไงเนาะ โอ้ย เอดูโรอ่ะดิดไปว่ะ หล่อหล่อมาก ไม่รู้ว่ายางน่าจะเป็นยางวิบากหรือเปล่ายางแบบ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยโซ่เหรอ โซ่หรือปืน ต้องไปเช็คซะละ อิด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  โอเคถึงบ้านละ รถผมนี่ต้องแบบมี step ในการเข้าเกียร์นะครับก็ ถ้าไม่เข้าไม่ พลาดนี่ก็มันจะคลัตช์มันรูด คลัตช์มันรูดนะ มันจะดังฟรื้อ เดี๋ยวผ้าคลัตช์มันไม่ค่อยจับแล้วแบบ นั่นแหละรถก็ไม่ค่อยแรงด้วย โอเคถึงแล้ว ชิดผนังเหมือนอีกเช่นเคยนี่ ห่างกันหนึ่งครึ่งข้อมือ มีแต่ professional ท่านที่จอดกระจกชน <laughs> โอเคถึงบ้านแล้วคุณผู้ชม ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ถึงแม้มันจะไม่เยอะก็ขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปแจ้งบิลให้ลูกค้าก่อนนะครับขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนด้วยนะครับผมก็ส่งทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับเว้นวันหยุดราชการนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับกับ vlog รถซื้อแกงคันนี้นะครับสนิมคันเดิม <laughs> ไปละบ๊ายบายครับ